เรื่องราวความเชื่อของผู้คนนั้นไม่เคยจางหายไปในสังคมของไทย โดยเฉพาะความเชื่อในเรื่องของโชคลาภที่ทำให้เป็นที่มาของเรื่องราวที่น่ากลัวในวันนี้ หลังจากที่พายุได้ผ่านพ้นไป หลวง จอม พรานชาติก็ได้เดินเข้าไปในป่าเหมือนเช่นทุกที ที่จะเข้าไปเพื่อหาของป่าหรือของดีกลับออกมาขาย แต่ในการเข้าไปในป่าครั้งนี้ พวกเขาทั้งสามคนได้เจอกับต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าลงมาอย่างจัง จากที่พายุเพิ่งผ่านพ้นไป และเมื่อทั้งสามคนเข้าไปดูดีๆ ก็พบว่ามันเป็นไม้ตะเคียน
เป็นตะเคียนซะด้วย น่าจะเอาออกไปทำอะไรได้นะ
ใช่ ทำอะไรได้แน่นอน โดยเฉพาะทำเงินให้พวกเราไง
เฮ้ย เอ็งหมายความว่าไงวะ
ชาวบ้านงมงาย หลอกว่าไม้ตะเคียนนี่มีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ แล้วก็เก็บค่าบูชา น่าจะได้ไม่ใช่น้อย
หลวง จอม และพรานชาติ ได้พาเอาต้นตะเคียนออกมาจากป่า และจัดการจัดตั้งสำนักเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมา พร้อมกับเชิญชวนให้ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้บูชา
มามาเร่เข้ามาเร่เข้ามา เจ้าแม่ตะเคียนแสนศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภอยากขออะไรก็ขอได้
เข้ามาเลยเข้ามา จ่ายค่าครูค่าบูชา แล้วก็จะไปเป็นเงินบริจาคบำรุงรักษาเจ้าแม่ตะเคียน
ได้เลขแล้วได้เลขแล้วโว้ยไม่อยากจะเชื่อเลย พวกเองข้าได้เห็นเลขจริงๆ เอาไว้ถ้าข้าถูกรางวัลข้าจะมาบริจาคอย่างงามเลยล่ะ
ไม่นานนักก็เริ่มมีชาวบ้านหลายคนได้เลขเด็ดและถูกรางวัลกันมากขึ้น กระทั่งคืนหนึ่งที่เจ้าแม่ตะเคียนซึ่งอาศัยอยู่ในไม้ตะเคียนต้นนั้นได้ลอยออกมาจากไม้ตะเคียนและพูดเสียงดังกึกก้องไปทั่วหมู่บ้าน
ข้าคือเจ้าแม่ตะเคียน พวกเองทั้งหลาย หากไม่เคารพบูชาข้าจริงๆ อย่าได้คิดมาขอโชคขอลาภข้าขอเตือนก่อนที่พวกเองจะมาทำอะไรที่ไม่ควรไปมากกว่านี้
เสียงพูดที่ดังกึกก้องของเจ้าแม่ตะเคียนนั้น ชาวบ้านทั้งหลายก็ได้ยินกันเกือบทั้งหมู่บ้าน ประกอบกับวันนี้มีชาวบ้านคนหนึ่ง ได้มาบริจาคเงินก้อนใหญ่ให้กับสำนักเจ้าแม่ตะเคียน ยิ่งทำให้ชาวบ้านที่เข้ามากราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน ยิ่งศรัทธามากขึ้น และเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนนั้นมีจริง และยังศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าแม่จะมีจริง แถมให้โชคขนาดนี้เลย
แล้วมีใครเชื่อไหมที่เจ้าแม่ตะเคียนมาบอกว่าไม่อยากให้ใครมาขอโชคขอลาภ เพราะว่าพวกเราไม่ได้คิดที่จะเคารพบูชาแม่ตะเคียนจริงๆ
โอ้ย จะเป็นไปได้ยังไง เงินก็บริจาคเอามาบำรุงสำนักไปแล้ว ไม่งั้นสำนักจะใหญ่โตขนาดนี้เหรอ กราบไหว้กันเถอะ เจ้าแม่ตะเคียนให้โชคขนาดนี้คงไม่มีอะไรหรอก
แบบนี้ต้องหาหมอผีมาจัดการแล้วละ
เห็นด้วย ไม่อย่างนั้นมันอาจจะส่งผลกระทบกับพวกเราก็ได้
อืม เดี๋ยวข้าจะจัดการเรียกหมอผีมาเอง ให้มาทำพิธีคืนนี้เลย ในคืนนั้นเอง พรานชาติก็ได้พาหมอผีที่รู้จักกันมานาน มาจัดการกับเจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งในกลางดึกคืนนี้ หมอผีก็เริ่มทำพิธีในทันที ในขณะที่หมอผีกำลังทำพิธีอยู่นั้น เจ้าแม่ตะเคียนก็ได้ลอยออกมาเผชิญหน้ากับหมอผี หลวง จอม และพรานชาติ ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นว่า ผีเจ้าแม่ตะเคียนมีตัวตนจริงๆ และดูเหมือนว่า เจ้าแม่ตะเคียนจะไม่พอใจในตัวพวกเขาเป็นอย่างมาก
พวกเองมันไม่รู้จักให้ความเคารพ เอาข้ามาบูชาเพื่อหวังแต่ประโยชน์ของตนเอง มันถึงเวลาที่ข้าจะต้องทำให้พวกเองรู้สักทีว่าการกระทำของพวกเองมันเลวทรามขนาดไหน
พอพูดจบ เจ้าแม่ตะเคียนก็ลอยไปที่หม้อดินของหมอผีและทำลายหม้อดินในทันที ก่อนที่จะเข้าไปบีบคอหมอผีจนร่างลอยขึ้นมา หมอผีพยายามดิ้นรนและท่องคาถาแต่ก็หายใจไม่ออก ผีเจ้าแม่ตะเคียนบีบคอของหมอผีแน่นขึ้นและแน่นขึ้น ก่อนที่จะตบไปที่หน้าของหมอผีจนหัวหมุนหลายตลบ และหน้าก็หันกลับไปด้านหลัง มองไปที่หลวง จอม พรานชาติ ด้วยดวงตาที่ไร้วิญญาณและความรู้สึก ทั้งหลวง จอม และพรานชาติ พอได้เห็นถึงอิทธิฤทธิ์และความน่ากลัวของเจ้าแม่ตะเคียน ก็ได้คุกเข่าลงพร้อมกับอ้อนวอนร้องขอชีวิต และบอกว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
ครั้งสุดท้ายไปเตือนคนของพวกเองด้วย
พอพูดจบ เจ้าแม่ตะเคียนก็ลอยหายกลับเข้าไปในไม้ตะเคียนดังเดิม หลวง จอม และพรานชาติ ก็รีบหันมาปรึกษากันว่า ควรจะรีบหนีออกไปก่อนที่พวกเขาจะต้องเสี่ยงอะไรไปมากกว่านี้
ไอ้จอม เอ็งรีบไปเก็บเงินมาให้หมด แล้วไปเจอกันที่ริมน้ำเหมือนเดิม
ได้ได้
เฮ้ย เออ เดี๋ยวข้าจะไปเอาของเท่าที่จำเป็น แล้วเจอกัน เช้าวันต่อมา ชาวบ้านไม่รู้เลยว่า หลวง จอม และพรานชาติได้หนีไปแล้ว และไม่รู้เลยว่าคำเตือนของผีเจ้าแม่ตะเคียนที่เป็นครั้งสุดท้ายจะถูกเตือนออกมาแล้ว เพราะพวกเขาก็ยังคงออกมากราบไหว้บูชา ยิ่งวันนี้เป็นวันออกรางวัล ผู้คนในหมู่บ้านยิ่งออกมากราบไหว้บูชากันมากขึ้น
ว้ายพะพะพะผี ผีเจ้าแม่ตะเคียน
ชาวบ้านคนหนึ่งที่กำลังถูไม้ตะเคียนเพื่อหาตัวเลขเอาไปเสี่ยงโชค ก็ได้ร้องเสียงหลงออกมา เพราะได้เห็นผีเจ้าแม่ตะเคียนตัวเป็นๆในตอนกลางวันแสกๆ การปรากฏกายของผีเจ้าแม่ตะเคียนทำให้ชาวบ้านหลายคนต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่ตามมากลับทำให้ชาวบ้านต้องกรีดร้องและวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต
พวกเองมันเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเอง ข้าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องการค่าตอบแทน เพราะไม่เคยคิดให้พวกเองมาขออะไรจากข้า ในเมื่อเตือนกันแล้วไม่ฟัง ก็รับผลในสิ่งที่ทำซะ
เมื่อสิ้นเสียง ผีเจ้าแม่ตะเคียนก็ลอยไปหาชาวบ้าน พร้อมกับหักคอ และหัวเราะส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความสะใจ ก่อนจะลอยไปหาชาวบ้านคนอื่นๆ เพื่อจัดการอย่างที่ทำกับชาวบ้านก่อนหน้านี้ ทำให้ชาวบ้านแต่ละคนพากันแตกตื่นและหนีออกไปจากสำนักแม่ตะเคียนอย่างรวดเร็ว หลังจากเหตุการณ์ผีเจ้าแม่ตะเคียนออกอาละวาด ชาวบ้านก็พากันย้ายออก และมีหลายคนที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับผีเจ้าแม่ตะเคียน จนหมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้าง แม้แต่ที่สำนักของเจ้าแม่ตะเคียนเอง ก็มีเพียงแต่เจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่อย่างสบายใจ ไม่มีใครมารบกวนเจ้าแม่อีกเลยโชคลาภในบางครั้งก็คือโชคลาภ มันก็คือสิ่งที่เราไม่อาจจะคาดเดาได้ว่าเราจะได้รับมันมาเมื่อไหร่ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีสิ่งใดเทียบได้กับสิ่งที่เราแลกมาด้วยการทำด้วยสองมือของเราเอง สำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ <laughs>